ใครที่รอรถ Mazda อยู่วันนี้มีมาให้แล้วค่ะ กับรถ MAZDA BT ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ กระบะแคปเปิดได้ยกสูงนะคะ ที่แต่งให้ครบแล้วพร้อมใช้ในเรื่องของราคาก็มีถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน เพราะว่าเขาสนนราคาอยู่แค่เพียง สองแสน ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเด็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะ หามาให้อีกครั้งแล้วค่ะ กับรถกระบะแบรนด์ที่มีลูกค้าถามถึงกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย แบรนด์นี้เรียกได้ว่ามีเข้ามากี่คันก็ไปไวกันทุกคันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้รอช้าไม่ได้แล้วค่ะ กับรถ MAZDA BT ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรถมือเดียวค่ะ เป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่รถรุ่นนี้บอกเลยว่าดีเยี่ยมไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะขนของได้เยอะแล้วก็พร้อมลุยทุกเส้นทางนะคะ ถือเป็นรถที่น่าสนใจมากค่ะ ในราคาที่ไม่สูงเลยเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ในส่วนของรถเข้าใหม่ที่ร้านเราวันนี้เป็นรถ MAZDA BT ห้าสิบ Pro คันนี้น่าใช้มาก เขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พอแต่งขึ้นมาแล้วเนี่ย หล่อเท่ไม่น้อยหน้ารถค่ายไหนเลย ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟหน้าที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรถ Mazda กระจังหน้าได้เป็นแบบรังผึ้งขนาดใหญ่ที่มีสีสันเข้ากันกับตัวรถมาก บริเวณด้านล่างก็มีช่องที่สามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้ได้ด้วยนะคะดูต่อกันที่ด้านข้างคันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานไม่ธรรมดานะ เขามาพร้อมกับยาง Bridgestone อีกด้วยค่ะ ขับขี่ดีมากรุ่นนี้เกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลย และด้านบนก็ได้มีการติดตั้งคิ้วโป่งล้อแต่งหมุดสีดำมาให้แล้ว รับกันมากกับตัวล้อขนาดใหญ่ด้านล่าง และ Mazda Cab ตัวไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะอยู่ที่บริเวณแก้มข้างซ้ายและขวาของตัวรถกระจกมองข้างมือเปิดประตูได้เป็นแบบโครเมียมทั้งคู่เลยค่ะ และด้านข้างของตัวรถนะคะ เขาคันนี้ได้มีการติดเป็นสติกเกอร์โคลนสาดสีดำ ตัดกันกับสีตัวรถทำให้รถดูโดดเด่นเพิ่มขึ้นมากๆเลย และด้วยความที่คันนี้เขาเป็นตัว High Racer นะคะ ตัวสูง ด้านล่างได้มีการติดตั้งบันไดเสริมข้างมาให้แล้วขึ้นลงกันได้ง่ายๆเลยค่ะมาดูจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญของรถ MAZDA BT ห้าสิบ เลย ก็คือบริเวณไฟท้ายซ้ายและขวานะคะ เขาให้มาขนาดใหญ่เป็นพิเศษกว่ารถแบรนด์อื่นๆในราคาที่ใกล้ๆกันโดดเด่นไม่ซ้ำใครเลยนะคะ จุดนี้ไฟเบรกด้วยสามนะก็มีมาให้อยู่ที่บริเวณด้านบนของหลังคารถนั่นเอง และคันนี้เช่นเคยค่ะ แต่งให้แล้วรอบคันจริงๆ โลบาร์หลังกันชนท้ายมีติดตั้งให้แล้วพร้อมใช้งานค่ะเข้ามาในรถแล้วภายในคันนี้เป็นกระบะแคปเปิดได้ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมๆจากโรงงาน พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยดีไซน์สามก้านแบบยาง สวยงามทนทานทำความสะอาดง่ายค่ะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้มีหน้าจอดิจิตอลขนาดเล็ก แสดงเลขไมล์และรายละเอียดของน้ำมันในถังว่าจะสามารถวิ่งได้กี่กิโล ดูง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะ และตรงกลางคอนโซลของรถ MAZDA บี ที ห้าสิบ เขาจะมีจอดิจิตอลแสดงวันเวลาและวันที่ให้ด้วย ต่อกันที่ด้านล่างค่ะ เครื่องเล่นเขาได้เป็นเครื่องเล่นเดิมที่มาจากโรงงาน ระบบแอร์เป็นระบบแอร์แบบ manual สามารถหมุนปรับความเย็นได้ตามใจชอบ ด้านล่างมีช่อง power outlet มาให้ถึง สอง ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และในส่วนของระบบเกียร์นั้นก็จะได้เป็นระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด ออปชั่นในตัวของรถ Mazda คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ รุ่นนี้เป็นรถกระบะที่ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายๆนั่นเองค่ะ
รถกระบะราคาประหยัดรูปโฉมหล่อเราเอาการมากค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการตกแต่งให้แล้วแบบพร้อมใช้นะคะ ที่สำคัญราคาถูกมากเลยค่ะ เพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดกับเรานะคะ เราไม่มีบวกแวตและก็ค่าจ่ายอะไรด้วยเพิ่มเติมนะคะ และราคาก็ยังสามารถพูดคุยได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ต้องการซื้อผ่อนคันนี้เขาผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่เพียง สี่พันหนึ่งร้อย บาท ตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองนะคะ ใครที่พร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าของรถ MAZDA พี ดี ห้าสิบ Pro สีเทาสวยๆคันด้านหลังเล็กนี้ โทรหาเล็กได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สอง แปด หก และเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ